แล้วลายแม่งใช่
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ลายเก่าเลย คล้ายๆกับลาย
พอดีวันนี้ได้ยืมพระของปู่ ที่ท่านมาเยี่ยมก็เลยขอเอาไว้ดูก่อน
เบียร์นี่ลีออนด้วย
เพื่อที่จะดูว่าพระแต่ละองค์ในการสร้างอ่ะ
นะมีบัตรพวกนี้แบบ
ในวาระหนึ่งอ่ะ สร้างไม่น้อย
ได้
หรือถือว่า
ดูนะครับ
ติดกระเป๋าไว้ไม่เสียหลายไว้มีพก
แต่ละวันนะมีหลายวันนะเลยหลายสีเลยอ่าอย่างอันนี้เลยนี่สีจะเข้มๆหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็น แสงสว่างกว่านี้สักหน่อยจะเห็นเลยว่าเนี่ยอันเนี้ยเหมือนกับลงรัก แต่ไม่ใช่เป็นลง ลงเรียกลงชาติแดงครับ เพราะว่าถ้าลงรักแดงเนี่ยน่าจะเงา มันแต่อันนี้ไม่เงามันแต่ว่าเคลือบดอกแดงๆไว้ มีพรมทองด้วย บางองค์มีปิดทองมา ดูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์หนึ่งเวลาที่จะ สร้างอ่ะผมมั่นใจว่าไม่ได้สร้างน้อยสร้างเยอะแน่
ก็ใช่ไงมันเกินอยู่แล้ว
อาจจะมีการ
ค่อยไอ้ยางเสา
เอาแม่แม่บล็อกอันนู้นมาพังก็เลยถอดออกมา
ปีหรือต้นปี
ถอดอีกแม่หนึ่งมา
ก็จะได้อยู่
ก็เลยอาจจะเห็นขอบ
ไม่รีบเปลี่ยนเพราะยางมันยังใช้ได้ขอบยัง
ซึ่งองค์นี้ไม่เห็น
ไม่เนื้อยางก็ยังดีอยู่เพราะว่าเล็บจิกยังแบบไม่เป็นรอยอ่ะ ถูกไหมล่ะ ถ้าเล็บจิกก็เป็นรอยเนี่ย
แล้วตำหนิก็ไม่เหมือนกันองค์นี้มีไข่ปลา องค์นี้ไม่มีไข่ปลา
นั้น รอกันเจ้าหนึ่งนะยางเปลี่ยนหมดอ่ะ
นะมีไข่ปลาที่ รักแร้ ขวา
พ่อมันนะพ่อมันบอกเนี่ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ตรงนี้ไม่มี
แต่นี่ไป จะซื้อกับลูกชายเขาไง
แต่เนื้อหา
เขาแก้ให้ทีนี้
ด้านหลังแต่ละองค์
แล้วโดยมากพวกเบนซ์บีเอ็มก็จะเจ๊งสไตล์นี้
ละไม้คล้ายๆ
เพราะด้วยความ
เหมือนกันเป๊ะไหมไม่เหมือนเลย
แล้วเวลาเฮียขี่มาเนี่ย
อยู่ในโซนเดียวกัน
ยางพังถึงจะรถจะรู้เรื่อง แล้วแบบมันขึ้นลวด แล้วเฮียขี่ปกติมันไม่รู้เรื่องมันไม่เหมือนพวกรถญี่ปุ่น
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้สึกหรอก
ซึ่งอันนี้แล้วแต่
ถ้ารถญี่ปุ่นอ่ะมันกระดุกกระดิกไม่รู้แล้ว
ความ
แต่ไอ้
รู้สึกหรือความชอบของแต่ละ
เบนซ์ ไม่รู้สึกมันจะมารู้
ท่านที่สะสมครับ
ยางมันเสียแล้วแล้วรถมัน คือโครงยางมันไม่ได้รับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นชุดสีดำเดี๋ยว
หน้าแม็กแล้ว
ลงมาข้างล่างนิดนึง
มันไม่มีอากาศอยู่แล้วอ่ะ
ครับผม
ที่มาบำรุงรถอ่ะฉะนั้นเนี่ยมันก็บดไปมันก็เป๋ไปเป๋
นะ สีดำ
เพราะว่าหน้ายางมันบด
แต่ว่าเบนซ์ไม่เป็น ถ้าเป็นเบนซ์บีเอ็มบอกต่อให้ยางยังไม่ดีต่อให้โครงยังอยู่มันจะแบะเข้ากับของมัน
อ่า ดูนะพิมพ์ก็ไม่เหมือน
จนกว่า จะไป
ไม่เหมือนกับองค์
สภาพอย่างนี้จนขอบ ขอบยางมันไอ้โครงอ่ะมันขาดหมดแล้ว
นะ
จนรถมันไม่มีทรงแล้ว
แต่ทีนี้คราบกรุ
ดีนะเนี่ย
หรือคราบคราบที่มันอยู่บน ผิวพรรณพระ
ชะลอแล้วขับไม่เร็ว
ก็แล้วแต่อีกแหละว่า
เร็ว
ใครเป็นผู้สร้าง แล้วจะใช้วัสดุอะไรในการเคลือบผิวบางองค์ก็ไม่ได้เคลือบ
ยางเนี่ยพักปิ้นออกไป
ฮะ
ใช่ทีนี้แหละโอ้ถ้าถ้าอย่างนั้นงานใหญ่
นี่ครับ
แม็กคงไม่ถูกนะ
แล้วแบบนี้คนหา
ไม่ถูกนะ
มันแม็ก
เพราะฉะนั้นบางครั้งเอาองค์ใดองค์หนึ่งเป็นองค์ครูแล้วก็พอได้แต่ว่าจะยึดติดองค์นั้นเลยเป็นองค์ครูเลย องค์อื่นไม่เหมือนกัน กับองค์ครูของเรา บอกว่าไม่ใช่ผมว่า อาจจะ อาจจะต้องพิจารณากัน ใหม่ดีกว่า ขอบคุณมากครับกับผม